รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมกิฟต์วัฒนกำธรทิพย์นะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัว ก็เป็นรายการที่จะมาช่วยแก้ไขความขัดแย้งทางความคิดในการประกอบธุรกิจครอบครัวที่มีมาอย่างช้านานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กหรือว่าปัญหาใหญ่ จะถูกคลี่คลายในรายการของเราผ่าน commentator ทั้ง 3 ท่านที่จะมาให้คำแนะนำนะครับ รวมถึงผลโหวตของคุณผู้ชมทางบ้านที่มาชมรายการในห้องส่ง และผลโหวตของเราสมาชิกในครอบครัว และท้ายสุดครับคำตัดสินชี้ขาดของท่านประธานสูงสุด ที่จะมาให้คำแนะนำที่จะประกอบธุรกิจในครอบครัวให้ประสบความสำเร็จนะครับและแน่นอนนะครับในรายการของเรานั้นจะประกอบไปด้วย commentator ทั้ง 3 ท่าน ท่านแรกนะครับท่านเป็นรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจ และธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธนวัฒน์พลวิชัยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ หาอะไรครับคุณกิ๊ฟหาอะไรครับ
ดร.ครับ
ผมอยู่นี่ครับผมอยู่นี่ครับทำไมฮะ
คุณวสันต์ผมไปไหนล่ะครับ ทำไมคุณวสันต์เหลือไว้แต่หูกระต่ายล่ะครับ
ผมต้องยอมรับนะผมก็หาอยู่นะครับหาคุณวสันต์แล้วผมก็มองไปใต้โต๊ะเนี่ยผมเจอหูกระต่ายก็หยิบมาใส่กับจดหมายใบน้อย
ฮะ
เขียนบอกว่าอาจารย์ธนวัฒน์
ครับ
ทำการแทนผมหน่อย ทิ้งหูกระต่ายไว้ให้แต่ว่าไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ ก็เลยให้ทำครึ่งหนึ่งคือให้นามสกุลไว้ว่าเบ้นทองหล่อวันนี้คุณกิฟเรียกผมธนวัฒน์เบ้นทองหล่อ
ดร.ธนวัฒน์เบนทองหล่อ
ใช่วันนี้
นะครับดร.ครับใครที่นั่งตรงนี้เนี่ยจะต้องแรงจะต้องคมนะครับ
แรง แรงครับแรง
แรงเลยนะ
วันนี้แรงแน่นอน
เดี๋ยวดูการออกตัวแบบนี้แรงจริงๆครับคุณผู้ชมครับมาถึง commentator ท่านที่2นะครับท่านเป็นอาจารย์คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยดร.พนิตาสุรชัยกุลวัฒนาหรือว่าดร.เมย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห แต่ละคนที่มานั่งตรงนี้เนี่ยด็อกเตอร์หมดเลยนะครับดร.เมย์ครับ
ค่ะ
เราจบมาจากสาขาไหนครับ
สาขา Organization and Management ค่ะ
มันแปลว่าอะไรครับ
ก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการองค์กรนะคะโดยใช้
อ่าฮะ
macro view ในการดูความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับองค์กร ว่าสิ่งแวดล้อมมีอิทธิพลต่อการตั้ง strategy แล้วก็ goals อย่างไรบ้าง
ขอโทษครับ macro view เก็บเอาไว้ก่อน strategy มาคำใหม่คำที่ 3กำลังจะมา
ค่ะ ค่ะ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมต้องขอคุยกับดร.เมย์ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับทำความเข้าใจแต่ผมว่า
ได้ค่ะ
commentator ท่านต่อไปครับคุณผู้ชมครับคงจะมีความสามารถในเรื่องของการแปลภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดีนะครับท่านที่3นี้เป็นดีเจเป็นพิธีกรมากความสามารถคุณพีระพลเสนาคุณหรือว่าดีเจ XQ ครับ
สวัสดีครับ มาที่นี่ให้เรียกผมว่า Dog นำหน้าด้วยครับ
Doc ที่ว่านี่คือด็อกเตอร์เหรอครับ
Dog สุนัขนี่แหละครับเพราะว่าเปิดร้านขายเสื้อหมาครับก็เลยอยากจะมีคำว่า dog เป็น Dog EQ แล้วกันนะฮะ
จริงไหมครับ
จริงๆฮะ
คุณอิคคิวเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเขามีความสามารถในเรื่องของเวลาคุยกับแขกรับเชิญนี่นะครับเป็นคนแรกพิธีกรคนแรกเลยนะครับที่แขกรับเชิญไม่สามารถสื่อสารกับเขารู้เรื่อง
อันนี้คือเป็นความสามารถแบบมันเป็นอะไรที่ progressive มากครับ
นี่ไงนะฮะมันรุนแรงเหลือเกินมันไม่ดี
ครับเป็นอะไรที่ individual
เอาอีกแล้ว
ครับ
ผมบอกแล้วผมส่งมาหาคุณเนี่ยคุณต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษที่ดรเมย์เขาพูดเอาไว้
ครับ
Macro View ค่ะ
แมคโคร วิล
Macro view
เป็นที่คือเป็นการทำธุรกิจเกี่ยวกับสายงานก่อสร้างฮะ
ครับ
พวกโฟร์แมนเนี่ยมันจะมีรถคันหนึ่งที่ไว้ตักดินฮะ
เรียกว่ารถแมคโคร
ใช่ครับแมคโครวิลคือล้อของแมคโครครับ
แมคโครรถตักดิน
ครับวิล
วิวคือล้
แปล
อของรถตักดิน
ใช่ครับ
อ๋อผมเพิ่งรู้ว่าดรเมย์จบมาทางนี้นะครับ
คือจริงอาจจะเป็นถ้าเกิดเป็นสแลงที่อังกฤษนี่เขาใช้เปรียบเทียบกับสิ่งที่มันใหญ่ครับ
ครับ
คือถ้าเกิดเป็น car wheel นี่จะเล็กมาก
คาวิว
car wheel คือรถล้อประมาณนี้ครับแต่แมคโครวิลล้อใหญ่มาก คือพูดถึงว่าเวลาแบบคุยกันแมคโครวิลคือล้อใหญ่ พูดถึงสิ่งที่ใหญ่ๆ
โอ้ ครับครับ
น่าจะเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างแบบใหญ่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มาถึงท่านสุดท้ายนะครับเป็นท่านประธานสูงสุดผู้ตัดสินชี้ชะตาประจำรายการของเรานะครับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดร.เสาวณีย์ไทยรุ่งโรจน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านประธานครับแต่ละท่านเนี่ยเขาเรียกว่าพูดจาแบบคมทั้งนั้นเลยนะคำพูดเนี่ยนะครับ
แล้วกิฟต์ละคมไหมจ๊ะ
ดูผมเหมือนไม่คมใช่ไหมครับแต่ผมเป็นคนที่คมในฝักนะครับ
คมในฝักจริงเหรอ
จริงครับ
เพราะกิฟแต่งงานมาตั้ง2 ปีแล้วไม่เห็นมีลูกได้สักทีเลย เมื่อไหร่คมจะออกจากฝัก
ถ้าอย่างนั้นขอเปลี่ยนเป็นทู่ในฝักกันแล้วกันนะฮะ คือแบบนี้ไม่ได้คมใช่ไหมครับ
อาจารย์แนะนำนะกิฟน่าจะพาภรรยาไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
เปลี่ยนบรรยากาศผมปรึกษาคุณหมอแล้วนะครับคุณหมอบอกว่าการที่เรามีลูกยากแบบนี้เนี่ยเราควรจะเปลี่ยนบรรยากาศผมก็เลยพาภรรยาเนี่ยพักหลังมาห้องครัวไประเบียงบ้านบ้างนะฮะบางครั้งเนี่ยเผลออยู่ที่ลานจอดรถก็มีนะครับ
กิฟลงทุนหน่อยพาไปทัวร์
ยังไงครับ พาไปทัวร์
จะเปลี่ยนบรรยากาศในต่างประเทศบ้าง
อ๋อ
เหมือนกับธุรกิจวันนี้จะเป็นธุรกิจทัวร์
นี่ เดี๋ยวผมต้องอุดหนุนธุรกิจวันนี้สักหน่อยนะครับเผื่อจะมีทายาทกับเขากันบ้าง
จ้ะ จ้า
นะครับคุณผู้ชมครับ ธุรกิจในครอบครัวในวันนี้นี่นะครับที่จะมาเปิดใจในรายการของเรานั้นเป็นธุรกิจรับจัดทัวร์นำเที่ยวทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับที่มีชื่อว่าทัวร์ปลาทองแหมน่ารักไหมครับทัวร์ปลาทองนะครับนำโดยนะครับน้านะครับน้าสาวแล้วก็หลานชายอีกหนึ่งคนนะครับแต่ทุกวันนี้เกิดความขัดแย้งขึ้นในการประกอบธุรกิจในครอบครัวจะเป็นความขัดแย้งแบบไหนเราไปทำความรู้จักกับธุรกิจนี้กันเลยครับ
ทัวร์ปลาทองนะครับเป็น Travel Agency นะฮะเปิดมาได้ 3 ปีแล้วครับแล้วก็รับจัดทัวร์นะฮะในประเทศนะครับแล้วก็ต่างประเทศนะครับทัวร์ยุโรปนะฮะและทัวร์เอเชียนะครับจำหน่ายตั๋วเครื่องบินนะฮะแล้วก็โรงแรมที่พักรวมไปถึงรับจัดกรุ๊ปทัวร์นะฮะตามความต้องการของลูกค้าเลยครับเครื่องหมายปลาทองนะฮะก็เป็นเครื่องหมายประจำบริษัท TK Travel ก็คือทัวร์ปลาทองนั่นเองนะครับเหมือนชื่อผมเนี่ยนะครับเน้นกินเที่ยวสนุกสนานร่าเริงการท่องเที่ยวนะครับกับกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเป็นของคู่กันนะฮะกลุ่มวัยรุ่นนี่นะครับที่ผมสนใจครับ
คุณปลาทองเป็นคนจริงจังกับงานค่ะ แต่ว่าใจดีค่ะ
กลุ่มผู้สูงวัยเป็นเป้าหมายหลักของเรา ผู้สูงวัยเนี่ยมีกำลังซื้อ ไม่มีปัญหาเรื่องระยะเวลาในการเดินทาง เขามีความเชื่อมั่นบริษัททัวร์ด้วยบริการที่ดี การดูแลเอาใจใส่ทำให้เขาเลือกใช้บริษัททัวร์มากกว่าคนหนุ่มสาวนะคิดว่าคนรุ่นใหม่เขาจะไม่เดินทางกับบริษัททัวร์หรอกค่ะ เพราะว่าเขาสามารถจะค้นคว้าหาข้อมูลทางโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรได้ และเขาก็ชอบที่จะเดินทางเป็นในรูปของ backpack มากกว่า ไม่ใช่ว่าน้าไม่ให้ความสำคัญนะคะ
คุณน้าเหมียวละเอียด ทุกอย่างต้องเป๊ะอะค่ะ การทำงานของน้าเหมียวต้องสมบูรณ์แบบอะค่ะ
ผมถือว่าผมนะครับเป็นคนรุ่นใหม่นะฮะผมย่อมเข้าใจความต้องการการท่องเที่ยวนะฮะของคนรุ่นใหม่ ว่าชอบแบบไหนเที่ยวแบบไหนนะครับผมเชื่อว่าผมทำได้ครับผมว่ามันไม่มีเหตุผลเลยนะครับที่ทัวร์ปลาทองจะไม่เห็นความสำคัญของคนรุ่นใหม่ที่จะมาเป็นลูกค้าของเราครับ
3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะพิสูจน์ได้แล้วนะว่า กลุ่มลูกค้าหลักของเราอ่ะ คือกลุ่มผู้สูงวัย บอกว่าจะจับกลุ่มคนรุ่นใหม่คนหนุ่มสาวเนี่ยแน่ใจแล้วเหรอว่าจะทำได้
รายการ The Family Business นะครับขอต้อนรับคุณธีรธรโสภณพินิจหรือคุณปลาทองและคุณอุบลรัตน์หลักรัตน์หรือว่าน้าเหมียวครับ สวัสดีครับคุณปลาทองเชิญครับเชิญทางนี้เลยครับสวัสดีครับน้าเหมียวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับก็ขอต้อนรับคุณปลาทองนะครับแล้วก็น้าเหมียวเข้าสู่รายการ
ครับ
The Family Business นะครับรวม
ครับ
ค่ะ
ถึงนะครับต้องขอขอบคุณนะครับเราสมาชิกในครอบครัวที่วันนี้มาให้กำลังใจด้วยนะครับครอบครัวโสภณพินิจครับ
สวัสดีค่ะ
และเราได้เห็นความขัดแย้งนะครับของคุณปลาทองไปแล้วนะครับคุณปลาทองนะครับอยากจะให้บริษัททัวร์ของเราเนี่ยเจาะกลุ่มวัยรุ่น
ครับ
นะครับในขณะที่น้ำเหมียวนะครับอยากจะให้กลุ่มเป้าหมายลูกค้าของเรานั้นเป็นกลุ่มผู้สูงวัยนะครับอ่ะผมจะให้คุณปลาทองเปิดใจก่อน
ครับ
นะครับตอนนี้เชิญน้ำเหมียวนั่งประจำที่ก่อนนะครับคุณปลาทองพร้อมนะครับ
ค่ะ
พร้อมครับ
เชิญเลยครับ
ได้ครับครับก็
คุณปลาทองครับมีเวลา2
ครับผม
นาทีนะครับในการเปิดใจถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
ครับก็ทัวร์ปลาทองเรานะครับเปิดทัวร์มา3ปีนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยผมก็เลยอยากจะเปลี่ยนกลยุทธ์นะฮะเปลี่ยน strategy นั่นเองนะครับไปในทางของกลุ่มเป้าหมายเนี่ยที่เป็นวัยรุ่นมากขึ้นนะครับเพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมีกำลังซื้อนะครับแล้วมีกลไกทางตลาดมาแทรกแซงคือราคาเนี่ยค่อนข้างจะถูกลงในเรื่องทัวร์มันจะเป็นสายการบินที่ low cost นะครับแล้วก็เรื่องอาหารการกินที่มากมายหลากหลายเนี่ยเป็นตัวเลือกให้วัยรุ่นให้เลือกมากขึ้นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยพอยุคผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ margin ก็จะเยอะ volume ก็ไม่มากแต่เราตอนนี้เราอยากมาเน้นวัยรุ่นนะครับที่ margin ไม่มาก เน้น volume แทนนะฮะแล้วก็เน้นความแปลกใหม่นะฮะอย่างเช่นเอาจุดขายต่างๆมาใช้นะครับอย่างเช่น เราจะทำการ education นะครับโดยการทำ social online marketing นะครับให้วัยรุ่นได้รู้ว่าอย่างเช่นเกาหลีเนี่ยไม่ได้มีแค่เกาะนามินะครับมันมีแหล่งที่เที่ยวมากมายตลาดกลางคืนตลาดเสื้อผ้านะครับหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ทัวร์ไหว้พระทัวร์ธรรมชาติมันจะมีทัวร์ต่างๆมากมายที่สามารถวัยรุ่นเนี่ยอยากไปได้เป็น entertain ได้นะครับผมแล้วก็วัยรุ่นเนี่ย ผมก็มีกลยุทธ์อย่างที่2นั่นก็คือว่าอยากจะทำเป็นทัวร์หนุ่มสาวทัวร์คนโสดนะครับคือไปเที่ยวด้วยกันนะฮะเฉพาะคนหน้าตาดีเท่านั้นนะฮะหน้าตาไม่ดีเราไม่รับนะฮะอันนี้นะฮะก็เป็นแคมเปญนะฮะอันนี้เป็นแคมเปญอันดับหนึ่งก่อนนะฮะก็ถามเลยนะครับถามคุณอีคิวว่าระหว่างทัวร์คนหนุ่มสาวหน้าตาดีกับทัวร์ไหว้พระผู้ใหญ่ไปกับใครครับ
โอ้โหผมไม่ต้องบอกเลยว่าไหว้พระเนี่ยครับผมไหว้บ่อยแล้วครับผมตัวในวัดฮะ
นะฮะ นะครับใช่ไหมครับอย่างเงี้ยแล้วอย่างนั้นเนี่ยเราวัยรุ่นไปกันเยอะเขาจะเริ่ม ไปถึงผู้ใหญ่ได้นะจะบอกไอ้พ่อแม่นี่ไปทัวร์นี้ดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่เอ้าแม่เคยไปแต่ภูเขาไฟฟูจินะมันมีอย่างอื่นด้วยเหรอลูกอะไรอย่างเงี้ยลูกก็จะบอกว่ามีอย่างอื่นด้วยนะแม่อะไรอย่างงี้มันจะทำให้เกิดการกลุ่มเป้าหมายกระจายไปเรื่อยๆนะครับ vision คือปีหน้าผมอยากจะเป็นเอเจนซี่อันดับหนึ่งของเมืองไทยแล้วก็เป็นผู้นำด้านตลาดทัวร์วัยรุ่นนะครับก็พยายามจะทำผลักดันตัวนี้สร้าง market share ขึ้นมาใช้กลยุทธ์ Blue Ocean Strategy นะครับก็ทางนี้ราคาก็ถูกมากอย่างปัจจุบันทัวร์เกาหลีนะ 12,900 ก็ไปได้แล้ว5วัน3คืนไปได้หมดญี่ปุ่นนะครับที่ว่าถูกๆ 30,000 ปัจจุบัน 19,900 ก็ไปได้แล้ว
อ่ะเชิญปลาทองครับ เชิญครับเข้าประจำที่น้ำเหมียวครับเชิญครับมีเวลาเปิดใจ2 นาทีนะครับน้ำเหมียวครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ก่อนอื่นคือ น้าเหมียวเนี่ย มีงบประมาณอยู่ก้อนหนึ่งที่จะใช้ประชาสัมพันธ์ใช่ไหมคะแต่ว่าน้าเหมียวคิดว่าควรจะเจาะกลุ่มผู้สูงวัยหรือวัยเกษียณน่ะจะดีกว่าเพราะว่าคนหนุ่มสาวสมัยนี้เขาเก่งเขาสามารถที่จะวางแผนเดินทางของเขาด้วยตัวเองอยู่แล้วเขาดูทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเขาไปของเขาได้เขาไม่ต้องมาเสียเวลารอไปกับทัวร์บางที ดูแป๊บเดียวไปละขึ้นรถไปละเขาไม่สนใจทัวร์หรอกน้าเหมียวก็เลยเห็นว่าเงินที่จะใช้ประชาสัมพันธ์น่ะควรจะใช้มาทาง ผู้สูงวัยหรือวัยเกษียณมากกว่าหนึ่งด้วยข้อที่เขามีงบประมาณมีเงินเขามีกำลังทรัพย์แล้วก็ไม่มีข้อจำกัดทางด้านเวลา แล้วก็ระยะเวลาที่เขาจะพักผ่อนอะระยะเวลามันยาวนานกว่าคนหนุ่มสาวถูกไหมคะเพราะคนหนุ่มสาวเวลาจะไปไหนทีก็ต้องลางานไปไหนยาวๆก็ไม่ได้แต่ผู้สูงวัยหรือวัยเกษียณเนี่ยเขาพร้อมที่จะเดินทางได้แล้วก็เวลาเขาเดินทางเนี่ยเขาก็จะไปเขาจะเอาลูกหลานไปด้วยไปดูแลถูกไหมคะแล้วเขาจะไปเป็นกรุ๊ปใหญ่มีเพื่อนมีฝูงไปกันที30-50 คน ซึ่งทำให้ เราจะคุ้มค่ากว่าคุ้มทุนกว่าที่จะมานั่งรอหนุ่มสาวและอีกอย่างหนึ่งคุณสูงวัยเนี่ยเขาต้องการการ take care การดูแล เพราะว่าเขาต้องการไปพักผ่อนจริงๆ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตั้งแต่เราทำเปิดมาเนี่ย 70% ลูกค้าของเราจะเป็นลูกค้า สูงวัยมากกว่าที่จะเป็นคนหนุ่มสาวอะค่ะและเวลาที่เขาไปเนี่ยถ้าเราสร้างความประทับใจให้เขาเขาก็ต้องบอกเพื่อนบอกปากต่อปากให้เพื่อนมาใช้บริการให้ลูกให้หลานมาใช้บริการของเรา เนี่ยคือจุดดีของผู้สูงวัยอะค่ะ
เอาละครับเชิญครับคุณปลาทองครับเชิญครับ ได้เห็นความขัดแย้งไปแล้วนะครับ ไม่เหมือนกันเลย
ครับ ครับ
คนหนึ่งหนุ่มสาวคนหนึ่งผู้สูงวัยนะครับดร.ธนวัฒน์ครับ มีคำถามอะไรกับครอบครัวทัวร์ปลาทองนี้ครับ
ต้องถามคุณปลาทองถามจริงเหรอนะคุณคิดอะไรเนี่ยคุณถึงอยากที่จะทำตลาดวัยรุ่นเอาเงินทั้งหมดของบริษัทไปโปะลงตลาดวัยรุ่นซึ่งกำลังซื้อก็น้อยถามจริงอะ
ยังไงครับ
ใจคุณทำด้วยอะไร
เล่นถามเอาใจผู้สูงวัยจริง ๆ นะครับดร แล้วคนรุ่นใหม่อย่างคุณปลาทองจะตอบว่าอย่างไร ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อครับ
คือคุณจะเอางบประมาณที่มีอยู่น้อยนิดที่น้าเหมียวบอกเนี่ยเอามาทุ่มกับตลาดวัยรุ่นเสี่ยงไหม
ครับ
ทำมาเยอะแล้วอะฮะให้เขาลองหลายครั้งแล้วแล้วก็ไม่เคยได้อะไรมาเลย
อ๋อ
ปลาทองเคยเอาบทเรียนที่ล้มไปล้มมามาปรับปรุงและพัฒนาเนี่ยเขาทำไหม
ไม่เคยเลยค่ะสร้างปัญหาใหม่ตลอดเลยค่ะ
สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยชั้นนำด้านธุรกิจ
ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
น้ำดื่มช้าง ปตท.พลังที่ยั่งยืน